สธ.เปิดตัว Happy Toilet Ambassador คนใหม่การันตีส้วมไทยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติช่วงเทศกาลสงกรานต์นายวันอยู่บำรุงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานรณรงค์สงกรานต์สุขใจส้วมสาธารณะไทยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน พร้อมด้วยเรืออากาศเอกปกป้องสุวรรณโมรี รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายปฏิบัติการหนึ่งแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล อธิบดีกรมอนามัย นายอาชวินอยู่บำรุง Happy Toilet Ambassador คนใหม่ และผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมือง ร่วมงานณท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานคร โดยในอดีตได้มีการผลักดันให้ทุกครัวเรือนมีส้วมใช้ ซึ่งขณะนี้มีจำนวนร้อยละ 99.8 และมุ่งมั่นเดินหน้าให้ประชากรทุกคน จะสามารถเข้าถึงการสุขาภิบาลที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอ ยุติการขับถ่ายในที่โล่ง โดยให้ความใส่ใจเป็นพิเศษกับสิทธิของสตรี เด็ก และผู้ด้อยโอกาสในการเข้าถึงการสุขาภิบาล เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายในปี 2573 สำหรับเดือนเมษายนของทุกปีเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ประเพณีไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เป็นจำนวนมาก รวมทั้งเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาว ประชาชนมีการเดินทางเพื่อกลับภูมิลำเนาทำให้สถานีขนส่งสาธารณะ มีการรวมตัวของประชาชนเพื่อใช้บริการในการเดินทาง และส้วมสาธารณะมีการใช้งานร่วมกันมากกว่าในเวลาปกติ ซึ่งการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาส้วมสาธารณะให้ได้มาตรฐาน มีความสะอาด เพียงพอและปลอดภัย จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการรองรับการใช้บริการที่มากขึ้น เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว มีส้วมที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอต่อการใช้งาน รวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน มีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้อง เพื่อสุขอนามัยของผู้ใช้งานส้วมสาธารณะ และลดความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรค ตลอดจนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ ซึ่งในปี 2567 นี้ กระทรวงสาธารณสุข ได้แต่งตั้งนายอาชวินอยู่บำรุง เป็น Happy Toilet Ambassador เพื่อเป็นตัวแทนในการสื่อสารให้ประชาชน และผู้ประกอบการร่วมพัฒนาส้วมของประเทศไทย ให้มีความสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานค่ะ
ไทยเอะไรเงี้ย
เรื่องแบบนี้ครับเพราะว่าที่ได้เกิดการรณรงค์ในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะเกิด เทศกาลสงกรานต์นะครับก็เลยมีการรณรงค์ร่วมกับกรมอนามัยเพื่อให้หน่วยงานของอนามัยทั้งประเทศได้เกิดการตื่นตัวเพื่อที่จะทำให้มาตรฐานของห้องน้ำสาธารณะได้อยู่ในเกณฑ์ที่ สะอาดเพราะว่านักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มีโอกาสกลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยเพื่อได้เกิดการไปต่างจังหวัดซึ่งเราหวังว่าจะมีความสะดวกสบายในกับทุกๆท่านเมื่อได้เข้าห้องน้ำสาธารณะครับ
แล้วเรามีแนวทางยังไงบ้างในการที่จะพัฒนาส้วม สาธารณะของไทยเราในอนาคตอะครับ
ต้องให้ กรมอนามัยชี้แจงเรื่องนี้ฮะ
ครับในส่วนของแนวทางในการพัฒนานะครับเราก็ได้มีภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะในการที่จะพัฒนาอย่างจะเห็นได้ว่าในส่วนของภาคเอกชนก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากปั๊มน้ำมันหลายๆแห่งนะครับหรือแม้แต่ในภาครัฐบาลนะครับอย่างเช่นกรมที่ดินนะครับก็มีการพัฒนานะครับนอกจากนั้นเรายังมีการพัฒนาในเรื่องของตลาดนะครับที่ให้ได้มาตรฐานส้วมแฮสนะครับรวมทั้ง สิ่งที่อื่นๆอย่างเช่นวัดนะโรงเรียนนะครับนะนี่เป็นสิ่งที่เรากำลังพัฒนานะครับให้ได้มาตรฐานเนื่องจากว่าส้วมต่างๆเนี่ยเรา อยากจะให้ประชาชนทุกคนนะครับได้ใช้ส้วมอย่างถูกสุขลักษณะนะครับเพราะเป็นสิ่งสำคัญนะครับตรงนี้ก็จะมี ทั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะครับศูนย์อนามัยทั่วประเทศแล้วก็ทั้งอสมทั่วประเทศนะครับช่วยกันรณรงค์นะครับ
ลักษณะที่ส้วมลักษณะของส้วมที่จะได้มาตรฐานเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงบ้างอะ
ครับที่เราใช้คำว่า HAS นะครับก็ตรงนี้ก็คือสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับคำว่าสะอาดนะครับก็ต้องได้มาตรฐานเรื่องความสะอาดนะครับอย่างที่ท่าน Ambassador ท่านพูดนะครับว่าต้องมีการเช็ดล้างให้สะอาดก่อนนะครับนะแล้วก็มีการปิดนะครับแล้วก็กดชักโครกแล้วก็เปิดให้สะอาดแล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังการใช้ก็ต้องล้างมือนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องส้วมก็ต้องสะอาดนะครับนะแล้วก็เพียงพอให้ทุกคนอันนี้ความว่าเพียงพอทุกคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประชาชนอย่างเดียวต้องมี ทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีส้วมสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการนะครับ สุดท้ายก็คือต้องปลอดภัยนะครับความสะอาดและปลอดภัยนี่ก็คือลักษณะของส้วมนะครับว่าเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของอะไรต่างๆก็ต้องสะอาดนะครับแล้วก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแยกระหว่างชายหญิงนะครับให้สามารถที่จะเวลาเข้าไปเราก็จะได้มีความสุขนะครับในการที่จะใช้ส้วมครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากความมั่นใจถึงประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเนาะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะได้ใช้ส้วมสาธารณะสักหน่อย
ต้องเรียนอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าห้องน้ำมาตรฐานจะต้องมีโลโก้ HAS ซึ่ง ทุกท่านต้องมั่นใจได้เลยครับว่าห้องนั้นได้ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าผ่านความสะอาดความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะฮะซึ่งมั่นใจได้เลยครับว่าห้องนั้นมันอยู่ในเกณฑ์ที่สะอาดแล้วครับ